เบียดกันอยู่ในกลางพงพี่น้องเบิ่งไปหยัง
ได้อีกแล้วได้อีกแล้วใส่ใส่ใส่
เอาเอาเอาอีกเอาอีกใส่ใส่มันกันนะ
ใส่ ใส่คือแลนคือเนี่ย
นี่อยู่กับปู
เฮ้ย
เอาเรารู้ได้ไงว่าอยู่กับปู
อยู่กับปูด้วยอะปูอยู่บน
ปูมันอยู่ล่างเนี่ย
อ่าลองดิ
บ่ได้ยินคำอีสานมาว่าฮูกฮูก
มันอยู่
กบอยู่ใต้กระปูกระกระปู
เนี่ยกระโปงจะบัง
โอ
กระปูใบอ้ยู่เทิงอันนี้
ถ้าอยู่ก็ปู
อยู่กับปู
กบอยู่ใต้กระปูใบดอกอยู่เทิง
ถ้าเรามาเราไม่ได้นะพี่ฝ้ายเนี่ยเราไม่รู้
อืม
ไม่ได้อะ
โอ้ยไม่ได้หรอก
เรื่องเลยเนี่ย
ไม่รู้ไม่ได้อะ
ระวังนะ
เออ ต้องคนรู้อย่างนี้
ระวังเหล็กเสียบตานะ
อืม
เอาละครับรุ่นต่อไปครับ
อ้าวเดิน เราไม่ต้องไปไกลเลย เดินตั้งแต่อยู่ตรงเนี้ย
ไม่เกี่ยวไม่ติด
มีเกี่ยวด้วย
เดี๋ยวไปติดตรง
ติดแล้ว
อ่ะติดแล้วติดแล้วเอาโอ้โห
แล้ว
แล้วตัวใหญ่อะ
นี่หว่าเสียง
อืม
ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว โอ้โหไอ้นี่ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
สุดยอดพานแร่ง ไม่เสียแรงจริง ๆ เลย นายพาน
อืม
วันตั้งแต่สามโลสี่โลเลย
อืม
โอ้ยตัวใหญ่ด้วยนะ ตัวนี้ตัวใหญ่นะเนี่ย
เอาปูไปด้วยที่
ตัวใหญ่เนาะ
เอาปูไหมคะ
ปูอยู่ล่าง ลองรีบเผื่อจะเกี่ยวติดปูอยู่
ไม่เอาแกขุด
โอ้
ปูอยากได้ปู
ขุดลึกก็ได้ถ้ามาหากบพ่อได้กบแล้วก็ยัง
ขุดให้เขาดูถ้าตัวสิ
อยากได้ปูอยู่
เออ นะครับ เราหมายของเราวันนี้ก็โอเคอยู่นะ
อืมเป็นน้ำมันไหมเป็นน้ำมันบ่
อ่ะ เออหาว่าเปลี่ยนดอก
เออ
มันยังไทยให้พี่น้องเขาเบิง
แม่ไหนพี่น้องเบิ้ง
ลงทุนหา
เนาะ
หารู
นี่เป็นน้ำมันเหรอวะ
หาลู่ซอยกัน
อ่าสัมภาษณ์ทานแรกหน่อยว่า มาอย่างเงี้ย ได้เยอะสุดเท่าไหร่กิโล
ประมาณสองโล
สองโลได้แน่ๆใช่ไหม
สองโลครึ่งสองโลนะ
อืม โดยประมาณ
ไอตอนที่มันเยอะๆเนี่ยได้สามสี่โลมีไหม
ถ้าขุดง่ายมันก็ได้เยอะ
ได้
ถ้าขุดยาก
โอ้
แรงวนเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ ต้องคนรู้จักรู้บอก
ของของนี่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 
อ๋ออย่างนี้ก็
อ่าเจออีกแล้วครับ
นี่ฐานมันเนี่ย
นี่ผมไม่รู้เลยนะเนี่ย
ฐานมันลอยมันคุยดินมา
ไหน
นี่
โอ้ฐานมันเมบ
ครับนี่
ใช้รูปมันน่ะ
มีน้ำด้วย ไม่ใช่ยายสอนแอบมาเยี่ยวใส่แถวนี้เหรอ
นี่ นี่นะ
โอ้โหรูใหญ่
ใช่รูกบอะไรไหม
รูใหญ่
มีตัวเปล่าลองลองแย่ป่ะ
หรือเปล่า ลองแย่ดูดิพี่ไม้ระวังเหล็กที่
กินตาเด้อ
มันเอาไอ้นั่น
โอ้ยออกไปแล้ว
หืม
ออกไปแล้ว
ออกเลย
โอ้มีน้ำมัน
เสียงจั่วๆอืม
มีน้ำ
มีน้ำอยู่ในนี้เนี่ยเอาเสียมมา
มี มีมี
อ่ะ
มีถ้าดังจั่วๆมาจริงอะ
สายตัวช่วยก็คือเสือม
น้ำมัน
โอ้พันแหล่ง
ไม่ได้เก่งหากบอะ
อืม
ไม่เห็นนะ
นายพรานคนนี้นะผมบอกให้เลยไม่ธรรมดา ถ้าใครอยากจะรู้ว่าเขาหาอะไรดีบ้างอ่ะ
อืม
กลับเย็นก็ได้นะคะถ้ากลับเย็นนะแค่เดี๋ยวเรางอเขาพ
ไปดูในช่องผมเลย
โอ้โห
อเอง
แซบมหาศาลผมถ่ายเขาดูปลาไหลเขาก็ไม่ธรรมดา
เออ แม่นบ่ล่ะ
ปลาไหลเขาก็หาไม่ธรรมดาคนคนนี้
เอาเอาเอาที่ส้มนะ
โอ้คันอยากเบิ่งผลงานของเพิ่นไปเบิ่งได้อยู่ช่อง
แซบมหาศาล
เอาส้มน้ำเรา
ครับผม
เขาจะออกกับผมบ่อยมาก
เนี่ยสะ
โอเค
อ่า ฝากแฟนแฟน FC ของพี่ปอยฝ้ายด้วยนะครับ มาติดตามช่องแซบมหาศาลผมนำในเด้อครับเด้อ
ครับนำสิภาพหาวิธีหาอยู่หากิน
ไปดูเวลาเดี๋ยวเอาส้มมาให้
โอ้โหเพิ่นขุดเลย
ขุดเลย
แกรถมาไหนก็รถอยู่โน่นน่ะ
ตัวนี้ไม่ติดไม่ติดลวดขึ้นมา ก็ต้องขุด
โอ้มีน้ำ
จะมาก็รถมา
เอาเร็วๆเอาจ้อ
ต้องดูก่อนมีตัว
ก็ซูมเอา
โอ้มีน้ำ
มันเคียงเพิ่น
มีน้ำจ้องจ้อง
ถ้ามีน้ำต้องมี
ไม่มีอะ
นี่เหรอ
ไม่มีตัว
ปูก็ไม่มีไง
ไม่มีแย่ไปรู้แล้ว
เออ
โอ้
น้ำมันออก
ๆอืม
อืมมันเป็นไร
อืมดีไม่เสียงเข้าไป
น้ำมันออก
ไม่ใช่อะ
มันน้ำออกอะเนาะ
แต่มีมันต้องสะดุ้งแล้วแย่ไปโหยงเลย
เออ มันก็ไม่มีอะนะ
มันขยง
มันก็โหยง
ทางบ้านผมถ้ามีทุกรูก็ขอถือว่าเป็นปอบแล้ว ครับถ้าอีสานบ้านผม
นี่แหละมันจะมีมั่งไม่มีมั่งอย่างนี้
อ่าดูเรื่อยๆดิ
มีมั่งไม่มีมั่งอะเนาะ
มันจะอยู่ที่ลุ่มๆอย่างนี้แหละ
นี่แหละ
เออ
โอ้ได้เลย
ใช่ไหม
ได้ได้
อ๋อเอาดินอุดก่อนคุณมาถ่ายใกล้ๆกัน
ไหนไหน
ไหนดูดิ
เขาจะเอาดิน
โอ้ นี่นี่พี่น้องครับหูกบ
ถ้าจะใช่ก็จะเอาดินอุดแล้ว
นี่
นี่เที่ยวเที่ยวนี่อีกลุงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันมีตะปูเปล่า
อันนี้อยู่แท้นี่
เที่ยวเนี่ยนี่หนูเนี่ย
มันจะมีดินอุด
โอ้เอาดินอุ้หู้ไว้ที
โอ้นี่ใช่แน่นอนเลยนี่
อืม อุดหูไว้
อันนี้อยู่แน่นอน
ไหน
นี่นี่นี่รู้
ไหน
ชอบเจ็บ
อันไหนอีก้
โอ อันนี้ก็อยู่เนี่ย
ไม่มีไม้เนาะ
ห่วยหลายสิละ
อันนี้ก็โอ้ยหลายคักหลายคักหลายคักอีหลีเป็นตะมันคักอีหลีวะ
จะได้เอาไม้แบบว่าเคลียร์เคลียร์เคลียร์ได้
เป็นตะมันครับพี่น้องเอ้ย
พักทินมีไม้บ่แถวนั้นน่ะ
เอาใหม่ไม่เคลียร์มา
นี่
เอาไม้มาเคลียร์
เลย
นี่นี่นี่
หาไม้เนี่ย
เนี่ยมันจะอยู่ตามจุดจอด
มีบ่
มันต้องมีติเกียวหางแนวเคลียร์เนาะ
บ้านไหนไม้ที่มันขาดไปล่ะ
เอาละครับเราจะมาลุ้นหูนี่ก่อนพี่น้องครับ
เอารุ่นไปเรื่อยๆเทละหู้เทละหู้ไป
ไม่ได้เอาก็ยืมขอตะแก้วว่าสาวมาให้
ยืมยืมคนนั้นก่อนนะเอาเอานั่นน่ะเอาอะไรเขาน่ะ
โอ้มาเหรอ
จ้าแล้วก็เอาไปคืนเขา
เอานะครับ นายพรานกำลังใช้
มีตัวเปล่า
วิจารณญาณ <laughs> วายานแต่วิจารณญาณโอ้ยว่ายาก
วิจารณญาณ
ลึกเกี่ยวขึ้นมาได้ไหมเล่า
ได้
หืม
เกี่ยวเอาเกี่ยวเอาไม่ต้องขุด
เนี่ยนี่รู้เนี่ย
เอาแล้ว เจออีกแล้วฝั่งนั้นน่ะ
เราหาไม่เป็น
เนี่ย
คนไม่เคยเห็นไม่เอา
ป้าน้อยเอาข้าวไว้ตรงเนี้ยแล้วหนูจะไปบ้านเอายาให้หมูอะ
แอบ
แอบแล้ว
แอบก็ปู
หืม
ตัวกบมีเปล่า
มาด้วย
ปูก็เอานะ
ไม่รู้
ดูดูเอาดู
ถ้าได้นะ
เอาเลย
นี่นี่นี่
ตัวเล็กก็ดิ
ต้องแหวกนี่นี่
ที่รักโทรศัพท์อีฉัน
มันต้องตัว
อ่าให้อ่าให้เจ้านายเลยเนาะ
ตัวเล็ก
ให้คุยกับเจ้านายเลยเนาะ
โอ้ได้ปู
กบน้อยไอ้ปูน้อย
ครับให้เจ้านายเลยจ้ะปูก็เอาไหมคุณ
อ่า อ่าเดี๋ยว ให้เบอร์ไปที่ในไลน์
เออได้ได้
โอ้กบหมี
กบมีปูมันอยู่บนกบอยู่ล่าง
นี่ครับ ได้ปูมากครับนี่
แต่เกาตามสูตร
แต่กบมันอยู่ล่าง เอาขึ้นมาแล้ว
ตามสูตรก็คือกบ
โอ้โห
กบอยู่ล่างอีกอะ
โอ
ปาด้เกือบ
ยตัวบอกใหญ่เลย
เกือบ เกือบ
โน่นนะปู
เอาปูไหม
ปูน่ะ สุดยอด สุดยอด
ปูก็เอา
ขุดอะไรได้ไหม
ไหนอ่ะ
นี่
นะเอาปูให้ตาน้อยจับปูนี่ลุง
เอาอยู่
มีปูด้วยมีปูด้วยนี่มันจะอยู่ติด
เอาไป
แม่ตัวอะไร
ปูมันมันจะอยู่ก่อนกบเอ๊ะมันมันพี่
เออ
เอาใส่ถุงให้
มันมันมันคืออยู่ด้วยกันได้ปะ
ได้เพราะ
เออมันเป็นโบราณมาก
เอาใส่ไปเลยก็ได้เอาใส่ไป
พอคืนมันกบเนี่ยขึ้นมาบน
ปู
แค่นี้ลุง
อะไรนะ
ลองไว้ลุง
ปูปี้กบ
อะไรนะ
ปูปี้กบ
เหรอ
เออมันสวยมาก
เพราะว่ากบมันอยู่ข้างล่าง
อ่า
ปูนี่อยู่ข้างบนไง
ปูอยู่บน
แล้วนี่มันทำท่ายังไงทำท่านี้
อ่าบางตัวก็
กบอยู่ข้างล่าง
เออทำ
อันนี้ปูหนีบหนีบ
อยู่บนปูอยู่
เออ
เอาอันนี้หนีบไว้
ล่าง
เออแล้ว
โอ้
มีตัวเลยเนี่ยนี่มีน้ำเลย
อยู่ไหมเนี่ย
นั่นน้องลอง
มีเดี๋ยวลองลองดู
ถ้าเพอมันก็
อ๋ออ๋อ
ถ้าเพอรู้มันก็แชร์
แม่ตัวอะไร
บ่อยๆหน่อยนะคะพอดีท่านก็ไม่ค่อยได้รับ
พอจี้ไปแล้วปูวายปูหนีบ
อื้อหือ
แต่ว่าแม่ตัวอะไร
จ้าสวัสดีค่ะ
อ่าระหว่างรอ
ป๊อกป๊อกนี่มาดู
ไป
แล้วเอาเปิดรู้มัน
นั่นแหละ
เห็นแล้ว
ช้อนเห็นไหมมันดิน
โอ้
โอ
เห็นไหม้ กบ
ได้อีกแล้วเหรอ
กบมากกระโดดลงมาเลย
เดี๋ยว
กูอยู่ลึกไปไหนก็มาเอากูนะสือ
เอาสิมันสิมันมันอยู่ออกมากกว่านี้นะ
ไป
เอาเอาเอาออกมาเอามันออกมา
มีกบมีปูป่าตาเลย
เอามันออกมา
ไม่มีอ่ะ
อ๋อ
กบเนี่ย
เนี่ย ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
สวยไหมสวยไหม ขอดู
ครับอีหลีว่ะอุ้ยหลายครับพี่น้องเอ้ย
อืม
เยอะมากเลย ไม่ได้เดินไปไหนเลยครับ เดินอยู่ละแวกเดียวตลอดเลยนี่เห็นไหม
เออแล้วแวกเดียวนี่เนาะ โอ
แค่นี้
มันอยู่ตรงไหนแล้วมันจะ
้
สองสองโลแล้ว
เป็นกลุ่มเหมือนมันเป็นกลุ่มกันอ่ะ
ไปแวะนายใบซะสิ
เออนี่เจออีกแล้วรู
บอกให้มานี่
นี่เจออีกแล้วนี่
หนึ่งเนี่ย
เอามันอยู่หมองเดียวนี่ดินี่
นี่ร้อยไทยแหวกกันนะ
อยู่ละแวกนี่เด้พี่น้องบ่ได้ย่างไก่นะครับ
เรา เอาแหวก ดูดิ
โอ้นี่มันมีปลามีเหล็กข้องด้วย
โอ้โหลึก โอ้มีลึก
พาน้อยพาน้อยจับไหลพาน้อย
มีไหม
ลึก
แต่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 ดีแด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 แต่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 
เฮ้ย ไม่ได้เต้นกับพานเราต้องให้เกียรติเขา
โอเค
นี่
แต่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 ดีแดแดดีแดดีแดดีแด
อืม โอ้
ปลาไม่มีอารมณ์เลยอะ
ย่านี่อีกเนี่ยย่า
ไทย
เจออีกแล้วนะรู
เจออีกแล้ว
เจออีกแล้ว
โอ้ มันจะอยู่เป็นกลุ่มเลยเนาะ
โอ้อันนี้รูใหญ่เลยเนี่ย
โอ้ นี่พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้มีฐานมีที่มัน
ครับ
ฐานมันคือที่นอนมันเหรอ
ที่มันเมบ
อ้าวแล้วมันเข้าไปอยู่ในรูทำไมทำไมมันไม่นอนข้างนอก
อ้าวนอนนอกก็โดนจับ
เอามันสบายไง มันอยู่ข้างใน
มันไม่
อ๋อ
ข้างในมันสบาย
มันไม่สบาย
มันอุ่น
เนี่ยเขาเรียกว่ากบจำศีลเนี่ย
จำศีลเหรออ่าบวชที่วัดไหนอ่ะ
ก็ส่วนมากจะเป็นวัดป่านะ
ถ้าเจออย่างคุดนะจะจะน่าดูพอพอแงะดินน้อยก็เห็นแล้ว
ทำไมผมต้องจำศีลด้วยอ่ะ
เอ้า จริง ๆ แล้วพอเขาอยู่ในรูปุ๊บเขาไม่ได้ฆ่าสัตว์ไม่ได้ตัดชีวิตไม่ได้ลักทรัพย์
อุ้ยแป๊บเดียวได้กี่ตัวแล้วนี่
ห้าข้อเขาครบเลยเนี่ย
อ๋อ
อะไรนะครับสองคนเล่นมุกอะไรกัน
เอาให้อีกแล้ว
โอ้ยมีอีกแล้วเหรอ
ได้อีกแล้วบอกแล้ว
โอ้ย
นี่ไง
ว้าว
ข้าวเดียว
ลากขึ้นมาลากขึ้นมา
โอ้โห
อ๋อแล้วครับตอนนี้นะครับเขากำลังไต่ไต่ขึ้นมานะครับ เห็นปะเนี่ย
ปาดลากขึ้นมาเลย
เห็นเอาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาค่อยๆขึ้นมา
ตาเขาใหญ่มาก
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาว้า
ว้า
สวยงามครับ
เฮ้ยอันนี้อันนี้ชัด อันนี้ชัด
นี่ดูถุงนี่
นี่
เขาเรียกกบเล็กใช่ไหมนี่
โอ้เล็กพี่ตรงนี้เยอะนะ
กบรุ่น
กบรุ่นเนาะ
ที่ที่เราเดินไปตรงนั้นไม่มีนะ
กบวัยรุ่นกบวัยรุ่นเสมอ
วัยรุ่นกบวัยรุ่น
ปี
สมัยก่อน
แสดง
ตัวใหญ่
นี้ตัว
ว่าแถวนี้ต้องมีนี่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 
นี่เนี่ย
โอ้ย
นี่นี่
หนีไปไหมเนี่ย
มีเยอะ
แค่เนี่ยที่รู้
เนี่ยถ้าขยันแบบฝาง
เนี่ย
โอ้มันบ้านเรา
เป็น
เอาแหวก
มาหากิน
ไหนพี่น้องเป็นไหนพี่น้อง
ฟางเนี่ยภาษี
หาเบิดมือนี่
ฮะ
อืม
เนาะ
หลายครับ
สีแหวกฟาง
ตายครับ
หมานนี่ถือว่าหมานอยู่
หมานหมาน
เนี่ย
ไก่ฝามีรูนี่
เรามาเล่นเกมกันไหม
เล่นเล่นอะไรครับ
โอ้มีกบ
เรามาหาให้ได้คนละหนึ่งรูคนละและในรูนั้นต้องมีตัวด้วย
ได้ ได้ไหมล่ะ
อ่า ถ้าเราสี่คน ผมเก่งกาดแล้วก็พี่ไม้แล้วก็พี่ปอยฝ้ายแล้วก็ยายสอน
โอ้ ไม่ยกเว้นพี่เลยเหรอ
เออ
เราสี่คนต้องให้ได้สี่รู
เฮ้ยรู้รู้อ่ะพี่เจออยู่แล้ว
หมายถึงว่าถ้าใครได้ก็คือชนะ
โอ้ย เอาไม่ได้
ลองลองขุดขุดให้ฐาน
มันลึกเหรอครับ
โอ้มันลึก
กว้างๆสิ
ไม่ได้
มาก
โอ้ย
เอาไหมเอาละครับพี่น้องครับภารกิจมื้อนี้ก็เสร็จสิ้นลงไป
ครับ
เข้าบ่ได้ว่าหาเพื่อว่าต้องการหยังมากมาย
อ่า
ครับ
นะครับ ที่จริงมันกะเวลาเขาก็เฝ้านะครับ
เราไม่ได้ไปขายเราไปกินนะครับ
เออ เออเอาไปกินนะครับ แล้วก็อยาก
แล้วก็อยากให้พี่พี่น้องๆได้รู้ว่าบางทีเนี่ยวิธีหากบบางเนี่ยเขามีแต่ไปส่องกบกัน
เออ ครับ ครับ
อ่า
อย่างนี้คือวิธีแบบคุยเขี่ยหาตามหญ้าตามฟอกอ่าตามฟาง
โอ้โห
แมนครับ
ใช่ใช่
นะครับ
หายากหายาก
เขาเรียกกบจำศีล
โอ้จำศีล
กบจำศีล
นี่นะครับ
พ่อได้เอาไปบ้าน
ครับ
อ่า นี่แหละนี่แหละอาฝากพี่น้องติดตาม
ครับก็ขอบคุณวันนี้ต้องขอบคุณน้องเก้งกาด ครับผมนะครับเจ้าของช่อง
อ่าเกกา แนะนำมา
แซบ
อืม
แซบมหาศาลจะได้กับฝากไว้น้ำเด้อ
มหาศาล
อืม
พี่น้องที่ตามช่องปล่อยฝ่าย
ครับ
นี่อยู่ใกล้ๆกันก็มีช่องเหมือนกันนี่ป๋าเนี่ย
มาลัยพร เขาเขาไปเบิ่งช่องหยัง
แซบอีหลีรอนี่นี่นี่ใกล้ๆกัน
แซบอีล้อนะครับ แล้วก็ขอบคุณ
พานน้อย
ผ่านน้อย
พานน้อยครับ
พานแร่ง
ผ่านแรง
พานแร่ง
สมาชิกของช่องแซบมหาศาล
โอ้เป็นสมาชิกเลย
นะครับ วันนี้นะครับพาพี่ปอยฝ้ายนะครับ
นู่นครับ
อ่า
มาหากบกัน
ครับผม
นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผม FC ของพี่ปอยฝ้ายนะครับ
จ้า
อ่าอยากจะเห็นพวกเรามาหาอะไรดีๆแบบนี้
อ่า
ครับ
หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยแบบอีสานบ้านเฮานี่แหละครับ
อ่า
ครับ
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ที่ติดตามช่องของพี่ปอยฝ้ายมาลัยพรอยู่แล้ว
ครับ
ก็มาติดตามของช่องแซบมหาศาลน้ำในเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
ครับขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ขอบคุณหลายครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
กดติดตามไม่ได้พี่น้องเด้อไป
โอ้คัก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 มือนี่
หาต่อหาต่อ เออ
ถ้านั่งรอก็ได้